เอา จับ อย่าบังกล้องติล่ะ อันนี้ก็ซุปหน่อไม้ส้ม อันนี้สิเป็นคลิปสั้นๆเด้อจ้ะ คลิปสั้นๆเหตุการณ์บ้านส่งอาจารย์ บ่เว้าหลายใหญ่ห้างคือซุปหน่อไม้ส้มอาหารอีสานบ้านๆเฮาเนาะ ฝากติดตามคลิปเต็มในช่อง YouTube แนวกินอีสาน Channel เด้อจ้ะ ในคลิปเต็มช่อง YouTube ก็บ่มีอีหยังหลายมากมาย อันนี้ก็ใส่หอมแดง หอมต้นบ่มีใส่หอมแดงแทน แล้วแต่ผู้มักดอกจ้ะ กินกับยอดผักเกษตร ยอดผักกระถินแหมบ่แม่นยอดผักเกษตร บ้านเฮาเอิ้นยอดผักกระถิน อันนี้คือ ผักกินกับ อันนี้ไส้กรอกสิทอด อันนี้ทอดไส้กรอกหมู อันนี้กุนเชียง อันนี้ไส้กรอกหมู ไฟอ่อนอยู่ ผงชูรส ผงชูรส อันนี้ผงนัวใส่ตามมัก แล้วก็โขลก นี่น้ำปลา ผู้ใดมาเข้มก็ใส่เข้ม อันนี้ซุปแบบบ้านๆ อืม ขาดนัวอยู่ ขาดแต่ข้าวคั่วด้วยพี่น้อง บ่มีข้าวคั่วบ่เป็นหยังดอกเนาะ เพราะว่าบ่เผ็ดว่ะ ฝากติดตามช่องด้วยด้วยจ้ะ ช่อง YouTube แนวกินอีสาน แบบบ้านๆกินแบบบ้านๆกินแบบลาวๆ บ่มีอีหยังมากมาย ซุปหน่อไม้ส้มกับข้าวเหนียวฮ้อนๆทอดไส้กรอกหมูจวดจ้าดจวดจ้าด เพิ่งมาตั้งแต่บ้านเมื่อบ้านนี่พี่น้องเอ้ย เมื่อบ้านยากน้ำโควิด นี่จ้า กดดับ